ลูกไก่
นั่งลง
แค่แสนเดียวเว้ยไม่มีจะกินแล้วแล้วเราก็จบกันไง
นั่งลง
เออหนูโดนข่มขู่
หรืออยาก หรืออยากห้อยเหมือนไก่พวกเนี้ยอยากห้อยเหมือนไก่พวกนี้ไหม
เอากล่องซ่อมมาด้วย
กล่องซ่อมมาไอตัวมีอะไรให้หมด
รถพัง
เออแบบ ลูกผู้ชายหรือเปล่าเออลูกผู้ชายหรือเปล่า
ก็ลูกผู้ชายสิมาขอแบบเนี้ย
ลูกผู้ชายบ้าเลยมาไถ่เงินอย่างนี้
ลูกผู้ชายอกสามศอกเว้ย
ก็ฉันเห็นเธอมีงูอ่ะ ฉันเลยต้องถามอย่างนี้ไง
งู งูอะไรของแกก่อน
มีงูไหมบอกมาสิ
ว่าพวกแกนั่นแหละมีงู งูเขียวด้วยตัวนิดเดียวเอง
<laughs> อ๋อ นางนี่ก็เห็นนาคอนด้าพวกเราซะแล้วไง <laughs> ได้เวลาแล้ว
หมอยม่วงโชว์ไป
ไม่มีใครไม่มี
เย้
หมอยม่วง
ใคร จ่ายให้พวกเธอหรอก
อนาคอนด้า อะไรนะ
ให้หมอยม่วงโชว์อนาคอนด้าไหมบอส
เนี่ย
เชื่อนะ
หมอยม่วงไงเนี่ยบอส
<laughs> ไอ้สัตว์
ฮะ เบียกไป
มันชื่อหมอยม่วง
อยู่อยู่ข้างนอก
พวกเราอะ เนี่ย
กูรั่วเลย
ข้างนอกอะไร
อืม จะเอายังไงก็ว่ามากิจเอ้ยจะกิจ
หมอยม่วงจัดการเอ้ ยหมอยม่วงจัดการเลย
จะเอาไงก็ว่า
อืม
เว้ย
มาจอร์จ
ไอ้นะ
จะเอาไงก็ว่ามา
เอาเงินหนึ่งแสน
ถ้าไม่อยากเสร็จหมอยม่วงก็เอาเงินหนึ่งแสนมา
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
ขอโทษทีไปทำรีแพร์มา
ไอรินกับฟ้าใครเด็ดกว่ากัน
ไม่มี
ใครนะ
เอาไม่มีอะไร
ไอ้เฮียเมื่อกี้กูเผลอพูด
ห้าหมื่นได้ไหม
เรื่องนั้นไม่สำคัญ
ห้าหมื่นวันนี้อีกห้าหมื่นพรุ่งนี้
ห้าหมื่นวันนี้
กระเป๋าอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเราจะได้เงินแล้วบอสบอกกระเป๋าไป
<laughs> หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
<laughs>
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
ในที่สุดเงินก้อนแรกของเรามันก็มาถึงแล้ว
พี่กีหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
เฮ้ยบอส
ว่าไง
เดี๋ยวนะผมคิดแผนดีๆออก
แผนอะไรเด้อ
เรามามามาคุยกันมาคุยกันอันนี้
ได้เลย
อันนี้เป็นแผนใหญ่จริงจังเลยบอส
แผนแล้ววะ
ถ้าเรา ไป สภาเนี่ย
อ่ะฮะ
แล้ว เราบอกว่า เป็น story ที่แบบว่า ถ้าเราอุ้มเจ๊เอ๋อเนี่ยเจ๊จะให้เราหนึ่งล้านแต่ว่าถ้าฝั่งเจ๊อุ้มบอสเอ๋อเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเสียเขา
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
เจทำเอ็น
หนึ่งล้านเนี่ย
เจรจา
JodzT แข็ง
เราชนะแน่
วาง
อืม
เราสนใจอย่างนี้ไหม
เฮ้ยเขาโทรเขาโทรแล้วเขาโทรแล้ว
ล้านหนึ่งเลยนะ
แต่ถ้าเจ๊เอ๋ยเยอะ
โอนมาแล้วอ่ะเงินเข้าหรือยัง
เออโทรอะไรอ่ะวางสาย
วางโทรศัพท์ไหนวาง
ให้มันเป็น story
เขาโอนตังมาแล้วน่ะเช็คก่อนได้ไหมล่ะ แล้วก็จบจบกันไปได้ไหมล่ะ
ใครโอนตังมา
พี่กิตโอน
เช็ค
กิจโอนเหรอผมบอกให้คุณโอนไม่ใช่ให้กิจโอน
ใช่ ก็ไม่มีตังค์อ่ะก็
คุณโอนมา
กิจต้องช่วยเราอ่ะกิจเป็นบริการดเราคนใหม่
จอดว่าไงอะเขาบอกกิจเป็น
ไอ้กิด
โอ้ขายของใหม่ลืมของเก่าเลยเหรอ
บริการคนใหม่
เช็คเงินก่อนครับเช็คเงินก่อนเข้ายังครับ
เอ็งกล้าลืมข้าเหรอวะหนังป้า
ก็เพราะเธอไปทำเธอทำตัวเองไม่ใช่เหรอ
เงินเข้าแล้วล่ะ ห้าหมื่น
มันเข้าเหรอ
พวกเรามีกันกี่คนอะ
แป๊บ แป๊บนึงนะพี่กีเดี๋ยวโทรกลับ
สามสี่ห้า เอาไปคนละหมื่นเลยวะ
<laughs>
เงินเข้าไหมครับบอส
เข้าพวก เรามาแบ่งตังค์กันดีกว่าก่อนเราจะฆ่าน้องนี่ทิ้ง
ก็บอกแล้วว่ายังไงพี่กิจก็ต้องช่วยเรา
เอาละเงินเข้าแล้ว
พวกเองเลขอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรครับบอสผม
เอ้ย
อยู่กับบอสด้วยความ
รอคำนี้มานานแล้ว
อยู่ด้วยความจน
จริงใจครับ
แต่
ไม่ต้องการเงินสักบาท เงินทุกบาทที่รีดไถเพื่อบอสคนเดียว
โอ้โห
ดูดีใช่ เปลี่ยนใจก็ทันนะจริงๆแล้วอะอย่างจอนเนี่ยนะ
ผมขอด้วยดิ
หืม
จะช่วยอะไรได้
โจ้
หุบปากซะผมมาช่วยบอสไม่ได้บอสช่วยผม
หุบปากซะเอ๊ะ
จุ๊งว่ะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ ต้องร้องดิ
เอาเหรออ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยจุ๊บทำเหี้ยอะไร
เราว่าเออจุ๊งว่ะ
โอ้ย เหี้ยแก่นี่มุ่งจริงเลยอะพวกเรา ขายที่ของขาดไปว่าพวก จัดเลยอะ
งูงูพิษจริง
ฮะ
แล้วถามคำเดียวแล้วเธอเป็นอะไรแค่ได้ยินแค่นี้เธอเป็นอะไรเธอร้อนรนอะไรไม่ทราบ
มานี่ดิ
ไม่ได้ร้อนร้อนหรอก
แน่ใจ
ใช่
แน่ใจ
ต้องการตัวไอ้กิจแหละนางป้านี่ไม่มีประโยชน์แล้ว
แน่ใจทำไมทำไมต้องเอาตัวกีดไปเพราะอะไร
จะกระทืบผัวมัน
ๆข้าวในโรงไก่บด
บอกแล้วว่ากีดไม่ได้ผัวเรากีดเป็นบอดี้การ์ดเรา
ไอ้กิจอะใคร
บริการงั้นเหรองั้นเรียกไอ้กิจมา
ใครเป็นบริการเธอมันเป็นผัวหมดอะยกเว้นฉัน
ทดสอบว่ามันเป็นบริการที่เก่งแค่ไหน
ก็ ไม่เก่งหรอก
ก็เรียกมาทดสอบดูสิ
มาสิ
เรียกมา ถ้ามันเอาชนะพวกเราได้สักคน
เรียกมันมา
นั่นนะถือว่าเป็นบริการ
รู้จักจอร์จหมัดไฟป่ะ
โอ้ยช่วงนี้
แต่ถ้ามันเอาชนะ
ทำไมต้อง
หมัดไม่ค่อยออก
ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ทำไมต้องให้กีดด้วย กีดก็ก็ไม่มีอาวุธนะ
ก้อยกิจอ่ะ
ก็มีแค่หมัดเหมือนกัน
พวกเราก็ไม่มีเหมือนกัน
มันแย่ง รายได้
บอส
ไม่มีที่ไหนอ่ะ
บอส
ว่าไง
ขอคุยด้วยแป๊บนึงครับ
ได้เลย
เราได้เงินจาก เจละ
ใช่
ต่อไปเพื่อนเจดีไหม เจมีลูกนี่มีเพื่อนนี่
เออดิไถให้หมดเว้ย
อีกห้าหมื่นเนี่ยแสนนึงแล้วนะ
<laughs>
เออ
ทิ้งโทรศัพท์ไป
อะไร
เพื่อนเพื่อนเจชื่ออะไรวะ
ความคิดที่ดีว่ะ
อีกคนนึงอ่ะที่
ไม่รู้
น้องปะ
มาตี
ล่ะ
มาตีมาช่วยอ่ะที่เรา
ห้ามทำอะไรกีดของเรา
ไอรินปะ
งั้น
เด็ดขาด
ยังไง
เราหาที่อยู่ไอรินจากเจดีไหมแล้วก็
เพราะว่าเจ้านาย
ผมว่าละ
ลุยเลย
เธอไม่สนใจเรา
ไม่ใช่บริการแน่
ทำไมไม่ไม่
จริง
อย่างนี้ดีไหม
บริการแล้วไง
ดีดิ รวยแน่ๆอันเนี้ย
ไป
เดี๋ยวโดน
ถามที่อยู่มา
ใช่
เราจะคิดเกินบริการอ่ะ
เฮ้ยบอสผมมีอะไรจะคุยกับคุณอ่ะ
ใช่
ใช่แล้ว
อะ
คนที่ชื่อไอรินอยู่ไหน
อยู่กับพี่กิต
บอกมันมานี่ดิ
ได้
ดีมาก
ไอ้กิจมันจะมาด้วยหรือเปล่าล่ะ
ไอริน จอร์จอยากต่อรองกับไอรินอ่ะเดี๋ยวพี่ส่งโลไปให้ ฮะ
บอกมาคนเดียวนะ
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ส่งโลให้ อยู่กับพี่กิตปะ
ฮะ
<coughs>
อ๋อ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  โอเคให้
เขาจะมาไหม
มาอยู่แล้วพี่สาวโดนขนาดนี้ยังไงน้องก็ต้องมา
พวกเราไปแอบเผื่อเขาตลบหลังเราเราจะได้ตลบหลังเขาคืน
โอเค สามนาที
อยู่คนเดียวเลยบอส
ไอ้เหี้ย
บอสไม่อยู่กับเจ๊เหรอ
โอ้ ให้ฉันอยู่กับนางนั่นนะ
ใช่ครับเขาจะได้รู้ว่าบอสอยู่คนเดียวไง ถ้าเขาถามว่าอยู่กับใครบอสบอกอยู่กับเจ๊แค่สองคนนะ
ได้เลย
อย่าให้เจ๊ป่าโป้งนะบอส
สัตว์มันไม่รู้เลย
ถ้าเจ๊ป่าโป้งบอส เลยนะ
ได้เลย
จะแน่สักแค่ไหนเชียวจอร์จ หึ หึ เก่งนักเหรอ
ก็พอตัว
เก่งนักเหรอ เดี๋ยวนี้ปีกกล้าขาแข็งที่จะออกไปกลางปีกด้วยตัวเองแล้วเหรอ
ก็พอตัวมานานแล้ว
หึ
เอาจริงจอยก็ กางปีกมาด้วยตัวเองมานานแล้วแหละ
แน่ใจ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่เจอเราวันนั้นที่เราเลี้ยงชุบเลี้ยงเธอมาเธอจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้เหรอ ฮะงูเขียว
ฉันเติบโตด้วยตัวเอง
จริงๆคำว่างูพิษนี่น่าจะเป็นเธอมากกว่านะเพราะเธอหักหลังเราอะ
ใครบอกให้ คนอย่างเจ๊ชุบเลี้ยงผมขึ้นมาล่ะ
เธอมันเลี้ยงไม่เชื่องจริง
มันนานเกินไปละ
ฉัน ฉันผิดหวังในตัวเธอมากละ
มันนานเกินไปแล้วนะ
บอกแล้วใจเย็นๆหน่อยได้ไหมล่ะฮะ
ไม่เย็นแล้ว นี่มันช่วง summer ฤดูร้อน แบ่งให้ฉันหน่อย
ฮัลโหลไอริน
เมียน้อยฉันรออยู่เยอะ
เออหนูอยู่ไหนอะ รถ <laughs> โอเคโอเคไปพาวรถใช่ไหมโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเค รถมันบักหมุนติ้วติ้วขึ้นฟ้า รอแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอคิดดีแล้วเหรอจอร์จ
คิดดีแล้วทำไมล่ะ
เธอแน่ใจแล้วเหรอว่าเธอจะเลิกเป็นบริการดฉันแล้วไปตั้งแก๊ง
รออะไรอ่ะ อยู่ไปก็เงินได้ช้ามาก
เท่ากับ เธอคิดว่าเธอไปตั้งแก๊งเธอจะมีเงินใช้เหรอ ถ้าไม่มีเราอะ
โหนางป้า จะพูดอะไรเยอะ
ทำไม ถูกไหมล่ะ ให้คิดดีๆที่พูดนี่คือให้คิดดีๆนะ คิดดีแล้วเหรอ คิดดีแล้วยังคะ
มันคงมาค้าอะไรเนี่ย ไอ้เกต
ทำไมต้องเสียงดังด้วยเนี่ย พี่ก
เอ้ยหีม้อทอดร้อน
ด พี่กีด
อ๋อ
เฮ้อ
เฮ้ย
ขอโทษครับหม้อทอดร้อนครับมันจี้มันจี้อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกระเดือกกูจะหลุดแล้ว
ฮะ
ออกไปแล้ว <coughs> ไอ้กิจมันมาแล้วว่ะ
ทำไมอยู่กันเยอะจังอ่ะ
ก็อยู่ไม่น้อยไอ้กิจ
แล้วไหนลินล่ะ
เออโดนตลบหลังเลย
นั่งลงไอ้กิจ
ลินอยู่ไหน
ไอ้กิจนาโคก
คนชื่อลินอยู่ไหนครับ
ไอ้กิจนั่งลงไอ้กิจอย่าไปไหนบอกให้นั่งลงก็นั่งลงสิ
ทำไมต้องสั่งผมอ่ะ ทำไมต้องสั่งผมอ่ะ
นั่งลง
เอาไอ้กิจทำไมพูดอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ไม่มีปากมีเสียงเยอะว่ะบอส
ไม่ต้องพูดเอาไก่ยัดปาก
พูดไม่รู้เรื่อง
โทษที
อ่ะผิดด้านหรือเปล่าน่ะ
ใจเป็นคน
เอ็งพูดไม่รู้เรื่องเหรือไงวะเฮ้ย
เอาเอาไก่ยัด
ไอ้กิจ
บอกให้นั่งก็นั่งสิ
ปากมัน บอกให้นั่งก็นั่ง
มันคาวอ่ะ
บอกให้นั่งไง
ไม่ได้เอาตูดมาด้วยอ่ะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยรอแล้วพวก
กวักอะไรอ่ะ
อ่า
เออ
อ่า อ่าไอ้เกต ไอ้ป้า รอป้าไปในนี้แหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยป้ามีเกาะว่ะ
ไว้
<laughs> หนังแกทำอะไรข้าได้อะ เฮ้ยหนังแกอยู่ข้างในเว้ย เอาไอ้เกตมันขึ้นไปทำไมอ่ะ
ไปดูไปดูแลไปดูแลนางงูพิษไว้บอส
เออ
โอ้ยเป็นไงอ่ะ
อยู่ไหนกินอยู่ไหน
ลูกน้องผมมีฝีมือทุกคน มีมีดแต่ทำไมไม่แทงอ่ะถีบเขาทำไมอ่ะ อ่าแทงไม่ลงอ่าลูกน้องกู อ่า มันเป็น <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นไงวะ เอาเรื่องอะเนี่ย เอื้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอื้อ เอื้อ
ปล่อยบอส
เอื้อ เฮ้ยกูเจ็บ เฮ้ยกูเจ็บ เอื้อ เฮ้ย อ้าหัวหลุด Yeah let's go let's go โถ่ไอ้เหี้ย
อ้าว
ตอนมันมีชีวิตเนี่ย มันดื้อจริงๆ
โทษทีบอส เมื่อกี้ผมลื่น
ไม่เป็นไรนะ ไอ้เกต
กองไว้ให้บอสเราเยาะเย้ยให้สาแก่ใจ
<laughs> บริการคนใหม่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หวะ สู้บริการคนเก่าไม่ได้เลย <laughs> กูก็ตายสัตว์
ผมบอกแล้วว่าคุณสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
จริงแหละ
เอาเอาเข้าไปไว้ในหลืบเลยไหมครับ
ไอ้เกตเอ้ยมึงก็แค่เป็นเต้นบีบอยเก่งนั่นแหละไอ้เวนเอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว กูจะเอามันไปเชือด เอามันไปหมักก่อนตอนเนี้ย
โรงเชือดอยู่ข้างในครับโรงเชือดอยู่ด้านในอ่ะ
นี่ไง อันนี้คืออะไรเนี่ยหมักเหรอ
อันนี้อันนี้เศษครับเศษเศษคน
อันนี้เศษโอ้โห
เอามันไปจีกับเอามันไปจีกับความร้อนให้มันควรค้างออกมาดีไหม
นี่ข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยบอส อยู่
ร้องออกมาให้
ครับบอส
ข้างในเนี่ยข้างในอ่ะ
ข้าฟังอ่ะอาจจะไหมไอ้เกต
เออ
ไม่ใช่ไอ้เกตเอาเคียนี่ทางออกเอ้ยมาผิดทางผิดทาง
มันอยู่ข้างในมาเนี่ยมันอยู่ข้างใน
ข้างในอ่ะ <laughs> ไอ้เกตมึงจะขำ
ก็บอกว่า ก็บอกอยู่ว่าอยู่ข้างในข้างในนี่นี่นี่
นี่คือ ใช่ โอ้ยเกตมึงเตรียมร้อนมึงเตรียมร้อนรนกูบอกเลยมึงร้อนแน่ๆมึงร้อนร้อนร้อนเลยอ่ะ
เราจะเอาไอ้กิจไปทอดแล้วก็ส่งขายแล้วก็ปลอมว่าเป็นเนื้อไก่
เอามาเชือดเอามาเชือด
อืมไอ้เกรด
นี่เหี้ยเนื้อเนื้อขาเนื้อขาเนื้อ
เอามันวางไว้ตรงไหนดีวะ
เอาขึ้นสายพาน
กลายเป็น เค เอฟซี ซะ
ขึ้นไม่ได้วะกระโดดไม่ได้วะ
เฮ้ยข้างในเข้าได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาได้เขาได้บอส
เออ
เฮ้ย
เข้าได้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 
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างในเข้าได้เนี่ยข้างใน
เนี่ยละเนี่
เฮ้ย
เข้าได้เนี่ย
ยละข้างในไหนวะโอ้ยเกตกูจะจับมึงย่าง
ข้างในประตูครับประตูครับบอสเขาได้ครับ
โอ้โหอันนี้มันเป็นแพ็กเกจว่ะอันนี้เป็นแพ็กเกจ
โอ้โห โรงงานใหญ่เลย โรงงานใหญ่เลย
ไอ้เกตไม่ถึงขั้นนั้นเอาไอ้เกตไปนี่ก่อน เอามันมานึ่งก็พอละ เนื้อแบบเนี้ย เฮ้ยไอแบบเตาร้อนมันหายไปไหนวะ
เตาร้อนเหรอ อยู่
เตาร้อนมาอยู่
ใช่
ข้างนอกปะ
ตรง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ตรง
ทอดไก่หรือเปล่าครับ
อยู่ข้างหน้า
อืม เอามาเชือดก่อน
เนี่ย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 
<laughs> ไอ้เกต
น้ำมันกำลังเดือดเลย
Bad boy bad boy bad boy what you gonna do
โอ้ ยกำลังร้อนเลยเกต เอามันมาไว้ตรงท่อนี่แหละมันได้ร้อนๆ ไอ้เกตร้อนไหมเกต
เอามา
โอ้ยเจ็บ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 
อ้า ร้องไหมเกต
ทำไมพี่จอร์ด
อย่าทำผม
ควรค้างออกมาควรค้างออก
ไม่หามีดหาไม้
ร้องออกมา
มาสิ
และเพื่อเห็นใช้แต่
อย่าทำผม
ทำไมพี่จ๊อบไม่หา
มัน
ปล่อยมัน
มีดมาหา
ไม่ใช่แบบ
ลงไปน้ำมัน
สู้ไหม
นี้
เลยบอสปล่อยมันลงไปในน้ำมันเลย
เอ๊ะใช้หมัดอ๋อ ได้เหรอวะ
มันโดนแก้มผม
โอ้ยเกตร้องมาเกต เฮ้ยเกตไม่เท่าไหร่เอาเจ๊นี่ไปร้องด้วยดีกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยนายที่นี่ออกไงวะ
เนี่ยเอาไว้ในถังเนี่ย
ไอ้เหี้ยช่วยด้วย เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยไปกดนายนี่ออกยังไงวะอีโคโนมี่อ่ะ <laughs> ออกแล้วละ ไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยขึ้นมาเต็มเลยสัตว์
เอาเอาเอา
มา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอาใครเนี่ย
<laughs> โอ้โห
ต้องอุ้มต่อปะ
จอร์ดอนาตจัด
เจ๊ไม่เด้งเหรอเนี่ยนะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไหนลอง
ร้องมาเจ๊
วางให้เราหน่อยพวก
ร้องมา
หมอยม่วง แต่เราจะลองอุ้มข้างในดู แต่เราแย่งศพเออ หมอยม่วงนายกระโดดขึ้นหม้อหม้อต้มได้ไหมแล้วนายก็แย่งศพเราไป
เจ๊ไปไหนวะ
หม้อต้มมันจะตายหรือเปล่าอ่ะพวก
ไม่ได้วะ ไม่ได้อะขึ้นไม่ได้ มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
ติดไก่
เฮ้ยเฮ้ย้ มาแล้วมาแล้วพวกพวกแก
เฮ้ยใครมาใครมาใครมา
ไว้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมา
เฮ้ย
นิ่งๆอยู่
ไอ้น้องมาเลยจ้ะ
แบบนี้แหละ
บาย
ดีแล้วครับอยู่นิ่งๆนะครับ
เอ้ยคนนี้ไม่ต้องใช้ความรุนแรง
อย่ากระดุกกระดิก
เก็บด้วย
ว่ะ
นะจ๊ะ
เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย
ไม่ต้องใช้ความรุนแรงเดี๋ยวจะช้ำหมด
ดีมาก
ดีมาก
นั่นแหละเก็บไว้
ว่าไงว่าไง
เคลียร์เลยพวก
พี่สาวหนูอะ
อีสายเองอะ
บอสผมต้องการเงินห้าหมื่น
สิ้นชีพไปแล้ว
พร้อมกับตัว
ขาลงไปทอดแล้ว
ฮะ ฮะ
เฮ้ยช่วยด้วย
อะไรอ่ะ ใช่หรอ
เอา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 
อ้าวเออ
เขา
เอาเล่น
อ้าวอ้าวอ้าว
บอกว่าอะไรอ่ะ
ตุกติกเล่นตุกติก
อ้าวอ้าวอ้าว
จบแล้วจบแล้ว
อ้าวกูไม่ได้ดูจออ่ะ โอ้ยเขาโดนว่าอะไร ขอบคุณโดนหนึ่งพันนะครับ จอร์ดไม่เห็นไอ้จะไม่ให้จอร์ดได้ยินเสียงแต่จอร์ดไม่ได้ดูเว้ย
ข้างในข้างในข้างใน
ขอบคุณโดนเนทนะคร
บอสชุบบอสสโมโฮคายหั
ชุบบอสชุบบอสชุบ
บ
มด
บอสรีบอสรีบอส
สโมโฮคายหมด
อิโมจิเหรออ๋อ ขอบคุณโดนหนึ่งพันครับคุณฟ้า โห นี่คุณฟ้าก็จัดหนักเกิน อ๋อเป็นอิโมจิใช่ไหมขอบคุณนะขอบคุณ donate นะครับคุณฟ้า โอ้ยไม่ได้ดู
พี่ฟ้าผมอยู่นี่
เอาเอาเดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์
ขอบคุณ donate นะครับ โอ
ขอโทษครับบอสขอโทษครั้บ
ยคุณฟ้า
เฮ้ยใครอ่ะพวกใครอ่ะ พวกแกเป็นใคร
ใครเนี่ย มันใครเนี่ย
พวกแกเป็นใคร
หูโดมา
เฮ้ย
มันใครเนี่ยไอ้หัว
ขอบคุณมาก
บอส
แดงนี่มันใครเนี่ย
นะครับ ใครวะ
เราเราอพยพศพทุกคนหนีไปก่อน
เฮ้ย
ไอพี่หนูอยู่ไหนอ่ะ
ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ไอ้จอร์ด
เอ้ยพวกมึงไงพวกมึงไง
ไอ้จอร์ดไปเนี่ย
อยู่เทควันโดไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าไอ้จอร์ด เหี้ยโคตรเหมือนไอ้จอร์ดเลย
ไหนบอกมาเคลียร์ไง
เมื่อไหนนัว
คุณ
เมื่อไหนอะไรหมูเด้งอ่ะหมู
ไหนบอกมาคุยไง
ขอบคุณ donate
เด้งอ่ะ
ทำคุณทำร้ายผมก่อนนะ
หนึ่งพันนะครับโอ้โหเฮีย
ที่
ครับ
ผม
นี่มันคือถิ่นของพี่จอร์ด
ผมไม่ได้
จะให้ผม
เว้ย
ดูเลย
อยู่นิ่งๆได้ไงล่ะ
ไม่เอาตัวพี่สาวหนูมาก่อนดิ
โทษโทษโทษขอโทษนะครับ
ไม่ให้หรอก
<coughs>
พวกเราได้ตังค์มาแล้ว
มาเจรจ
บอสครับเขา
อ่ะ
า
ต้องการตัวพี่สาวทำไงดีครับ
เอาเขาไปทอดพร้อมกันอ่ะ
แล้วตัวพี่สาวเขาอยู่
เอาเอามาไปทอด แล้วให้มันร้องออกมา
พี่หนูไปไหนอ่ะ
ว่าแต่ว่าแต่คุณชื่ออะไรครับ
หืม
ทอดเสร็จแล้วกินโชว์นะป้า
คุณชื่ออะไรครับ
<laughs> ทอดเสร็จแล้วกินโชว์นางป้าเนี่ยแหละ
ไหนอ่ะโอ้พี่กู
ผมถามว่าคุณชื่ออะไร
ชื่อไก่
นี่หลวงพวกไงจะแทงมะเนี่ย
โอเคคุณไก่
เนี่ย
เอางี้ถ้าคุณอยากได้ตัวพี่สาวของคุณ
เอ้ย ไอ้กิจแม่งนอนไม่พักเลยว่ะ
กับ กิจเน็ตไอดอล เอาเงินมาให้บอสผมห้าหมื่นบาท
เอ้า กิดเด้ง
เคเค
โอเค บอสคนนี้คุยง่าย
<laughs> มันง่ายจริงเลยเว้ย เรื่องเงินเริ่มทองแล้วเนี่ย ชอบจริง
ระวังนะระวังเขาชุบนะ ระวังนะ
ห้าหมื่นครับ
อืม
ผมไว้ใจคุณนะครับ
ให้มันง่ายอย่างเงี้ยสิ เจอหน้าพวกเราเขาเอาแต่เงินให้พวกเรา <laughs> ชินยังจ้าอีหนู
<laughs>
เขาให้ใครวะ
ให้ใครไปครับ ให้หรือยัง
ยังไม่ให้เว้ย มันจะคุยวอไม่เยอะ ไหนขอดูบัตรหน่อยสิ
โอ้ยพวกพวกพวกจะถ่ายรูปลงทวิตนะพวก
ไหน
ขอดูบัตรหน่อยสิ เฮ้ยเต็งแล้ววะ
อะไรไม่ได้ตึง
ขอดูบัตรหน่อยสิ
ได้ให้ดูบัตรเอาเอาพี่สาวหนูคืน
เงินห้าหมื่นละครับ
ให้ดูบัตรกันเงินห้าหมื่นอะ
ดูบัตรให้เลือกอย่างเดียว
เอาเงินห้าหมื่นครับ
เอาเงินห้าหมื่น
นั้นก็เอา
พอจะใจอ่อน
ผมเรียกค่าไถ่อยู่
เอาพี่สาวหนูมาวางไว้ตรงนี้
บอส
เฮียรัวเลย
ไม่เอาคุณจะเลี่ยมอ่ะ
ทำเพื่อพวกผม
เฮ้ย
พี่จอร์จ
พวกผมดูด้วย
พี่จอทำไมไม่เตรียมอาวุธครับได้
ทำไมไม่ตีอาวุธครับ
ข้อเสนอเยอะ
มาสู้กับงูพิษ
ได้มาสู้กับงูพิษ
เหลือเกิน
คุณจะเลี่ยมเห
เอา
ต้องไปฟาร์ม
รอ
ไหนบอกมาเจรจาไง
มาเดี๋ย
ก็เจรจาเอาเงินมาให้บอสผมห้าหมื่น
อ๋อมึงมึงจะดูบัตรเหรอ ใช่งามก่อนสองหมื่นห้าแล้วก็เอาบัตรมาอ่าอ่า
อ่า
อ่า
yeah
yeah let's go let's go
แต่ว่าพี่หนูไปไหนถ้าหนูถ้าหนูฆ่าพี่จะบิดไหมล่ะ
ข้อเสนอ ข้อเสนอนี้ถือว่าดีที่สุด
อ่า
ข้อเสนอ
ก่อน
ไม่บิดหรอกไม่มีหรอกไม่มี
นี้ดีที่สุดแล้ว
สองหมื่นห้ากับบัตรอ่ะสองหมื่น
หรอก
ผมมีเวลาให้คุณลงมือยี่สิบ
ห้ากับบัตร
สัญญา
วิ
คุณไม่มีทาง
สัญญา
อ่าสัญญาเอา
เลือก
เร็วเลยเร็วเลยเอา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 
บัตรมาก่อน เอ้ยเอาเงินมา
เหลือสิบ
ก่อนเลย
ก่อนแล้วก็ตามด้วยบัตรเอาเงินมาก่อนแล้วก็ตามด้วยบัตรอ่
วิแล้ว
ใช
าหนึ่งหนึ่งสอง่เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่า
ข้อเสนอนี้คุ้มข้อเสนอ
yeah
นี้คุ้ม
let's go let's go
เก้า แปด เจ็ด
ได้คุ้มกับราคาหน่อย
หก ห้า
ไม่คุณไม่มีสิทธิ์ต่อรองอะไรทั้ง
โอ้ยเอ้ยได้แล้วเว้ยบัตรเลยบัตร
อ่
นั้น
เลยบัตรเลยบัตรเลย
า
บัตรเลย อ่าบัตรไว้บัตรไว้
ตัดต่อเลย
ว้า
หนูให้พี่ครึ่งนึงแล้วพี่ก็เอาพี่หนู
เอ
เฮ้ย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 
ผม
อ่าเอาพี่เขามาครึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อ
หนึ่งเอาพี่เขามาครึ่งหนึ่ง
เออ เอาพี่มาครึ่งเลย
เอาพี่เขามาครึ่งหนึ่ง
เอาท่อนไหนเอาท่อนบนหรือท่อน
พี่
ไปเอาตัวมา
ล่าง
เอออยากเห็นท่อนบนท่อนล่าง
เอามา เอาเอามาคนนึงอ่ะพี่มาเบลมาเอา
อื
อ่าได้
ครึ่งนึงอ่ะ
ม เออ ไอเหี้ยรวยชิบหายเลยแต่ เออเอ้ยเอาเอามาแค่หัวป่ะเออเอามาแค่หัวป่ะ
อ่าเอ๊
อ่า
อ่าแค่หัวป่ะ
แค่
เห็นไหม
แค่หัวป่ะอ่
นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอแค่
เห็นแล้วใช่ไหม
า มามามา
ต่อไปก็รู้สินะว่าต้องทำยังไง
บัตรบัตรบัตรเอ้
ได้ได้แต่ไม่
ย
อ่าฮะ
ไม่
เอ้ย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 เอ้
คุณสู้พวกผมไม่ไหวหรอก
ไม่การเหลี่ยมไง
ย เอ้ยเตรียมนะเว้ยเตรียมนะเว้ย
เอาไว้เอา
อย่าอย่า
สู้นะเว้ย
ไม่มีเหลี่ยมครับ
เออขอดูบัตรเลย
ไม่มีเหลี่ยมครับ
บอสบอสงูพิษพูดว่าถ้าช่วยเขาเขาให้แสนหนึ่งบอส
บัตรมา โอ้
บอส
เอ้ย
ย
ว้าย
เห็นไหม
เอาบัตรมาก่อนเอาบัตรมาก่อนเอาบัตรมาก่อน
เรื่องนั้นค่อยว่ากัน
เออแต่ค่อยไปช่วยนะเอาบัตรมาก่อน ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะหนูยืนผิดทางค่ะพี่พี่ไปไปทางนั้น พี่หันไปสิ
นะ ไอสัตว์ช้ำเลยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
ไอ้ ไหนอ่ะ อ่า
เอ
อ่า
อ่า
อ
อ่า
เลี่ยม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 
ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ยหนีเว้ย
พวกเราพวกเรากลับกลับกลับ
หนีเว้ยหนีเว้ย
กลับเว้กลับเว้ บอสบอสผิดทางผิดทางครับบอส
โอเคกูทำให้พวกมึงแล้วโอเคไหม
เราเรามาข้างหน้าบอสบอสเรามาข้างหน้า
เราไปข้างหน้าเหรอ
เออ ไปฮะไปฮะคุณ
ไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ปล่อยตัวปล่อยตัว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมี
ปล่อยตัว
มีชวดด้วย
ปล่อยตัว
ตัวใครตัวมันเว้ย
เจ็ดหมื่นห้าคุ้ม
บอสบอสบอส บอส
ว่าไงพวก
บอส โดน
หนีไว้หนีหนี
สวยแล้ว
ขอปิดขอขอปิดเจเจนี่ก่อนนะ โอเค
บอส บอสขึ้นมา
ไปไป
บอส ชุบแสนหนึ่งบอส
ชุบแฝดด้วยเหรอ หนังป้านี่ไม่น่าให้เราหรอก มันต้มของเรา
งูพิษไหมคิดว่างูพิษไหมครับบอสแสนหนึ่งอะ
งูพิษดิ
เฮ้ย
อุ้มหน่อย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 
ไอ้งูเขียว
อุ้มนะอุ้มนะอุ้มนะ
อุ้มหน่อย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 
ไอ้งูเขียวแล้วเอาพี่กินเราไปไว้ไหน
โอ้ยกิดจะเรียก
อุ้มละ
สัจจะ
พี่เหรอ
โอ๊ย
ไม่มีในหมู่โจร
ไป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 
โอ๊ย
อ้
ไป
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
โอ้
า
โห
อ้า ไอ้เหี้ยพวกเราตายไอ้เหี้ย
เราจะปล่อยเราจะกลับไปดีครับ
กลับเดี๋ยว เอาเอาเจเจไว้ไว้ไว้แถวนี้
ไปครับ
อ๋อเจเจหายไปไหนวะ
ไปแล้ววะ แพ้เหรอ
ไม่รู้ว่ะ
อ๋อเจโดนชุบ
เหี้ย แล้วพวกเราอ่ะ พวก
เนี่ยครับพวกเรารอดพวกเรารอด
พวกเรารอดเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไป
ไว้ใจในตัวพวกเราหน่อยสิครับบอส
ไว้ใจสิ ไว้ใจอยู่แล้วนะ
เป้าหมายที่มานี่ไม่ใช่ไอรินนะบอสใครก็ไม่รู้ เรายังไม่ได้เงินจากไอรินเลย
นางให้ยากเลย นางเล่นตัว
เงินก้อนแรกของเราเจ็ดหมื่นห้า